วันนี้โลกกำลังเดินไปข้างหน้า วันนี้เหมือนกับเรานั่งเครื่องบินกันอยู่ ใครเคยนั่งเครื่องบินแล้วบ้างยกมือดิ มันต้องมีอะไรเนี่ยไม่ต้องบอกก็ได้ นั่งเครื่องบินนะ วันนี้เครื่องบินของเราเนี่ยประเทศไทยของเราเหมือนเครื่องบินลำหนึ่งกลางเก่ากลางใหม่คือกำลังจะใหม่ ก็มีส่วนเก่าๆมาผสมผสานกันมานะแต่ปลอดภัยนะเครื่องบิน แต่มันสำคัญที่นักบิน นักบินมีกี่คนสองคนใช่ไหม คนหนึ่งเป็นกัปตันใช่ไหมคนหนึ่งผู้ช่วยนักบินใช่ไหมเพราะได้กัปตันกับผู้ช่วยคนไหนมันต้องเก่งกว่ากัน ฮะ ไอ้ผู้ช่วยเก่งกว่า กัปตันเขาเป็นคนควบคุม control เพราะฉะนั้นกัปตันเนี่ยจะไม่มี หนุ่มๆเท่าไหร่มันจะมีแก่ๆแบบนี้ เข้าใจป่ะ คุณจะขึ้นเครื่องบินที่ มีนักบินมีประสบการณ์อย่างผมหรือจะขึ้นอย่าง วัยรุ่นขึ้นมาขับเครื่องบินน่ะ ยังไงก็ถึงที่หมาย นะยังไงก็ถึงที่หมายเพราะว่า ประสบการณ์มีนะอยู่มาหลายปีมาแล้วรู้ปัญหาทุกคนวันนี้ก็คือปัญหาพอสมควรเหมือนกันในเรื่องนี้ ในส่วนของอันแรกก็คือเรื่องหนี้นะหนี้ครัวเรือนหนี้อะไรแล้วแต่เรามีกระบวนการแก้อยู่แล้วนะทำยังไงมันจะได้ไม่เป็นภาระเมื่อกี้ก็คุยกับท่านหัวหน้าพรรคมาตลอดทางเนี่ยมันมีแนวทางนโยบายปฏิบัติอยู่แล้วนะมันพูดแบบง่ายๆมันไม่ได้หรอกเพราะว่า เงินทองอันนี้มันเรื่องของบางทีก็เป็นเงินของรัฐเงินของ ส่วนราชการเงินต่างๆแต่ดูว่า จะทำยังไงให้พวกเราเนี่ยมันคลายความวิตกกังวลใช่ไหมบางทีก็ถึงเวลาเขาจะมาทวงหนี้ต้องส่งดอกแล้วไม่นอนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะผมรู้ นะทำยังไงอ่ะมันก็ต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับพวกเรารวมกลุ่มนะแล้วหาเงินช่วยหาเข้าถึงระบบกองทุนต่างๆเรื่องเงินทุนในการประกอบอาชีพ ที่กังวลมากที่สุดคือเกษตรกร วันนี้เดิมนี่ปัญหาก็คือปัญหาเรื่องรายได้ใช่ไหมราคาผลิตผล ไม่ว่าจะข้าวยางปาล์มสำปะหลังทั้งหมด6อย่างของเราแหละ ตีตลาดโลกแต่ราคามันตก นะเพราะว่ามันมีหลายคนเขาผลิตแข่งกันขึ้นมากับเราใช่ไหมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้ว่าทำยังไงเราจะผลิตสินค้าที่เป็น ทางด้านเกษตรกรรมให้เป็นมาจากเกษตรที่เขาเรียกว่าเกษตรรักโลกรักษาโรครักษาโลกป้องกันโลกร้อนไงวันนี้มันร้อนอย่างกัน40 กว่าแต่ร้อนแล้วนะ มันจะร้อนกว่านี้อีกถ้าทุกคนตัดไม้ทำลายป่ากันอีกถ้าเผาวัชพืชกันอีกมันก็หมดอ่ะ นะเพราะว่าเราไม่สามารถจะไปดับได้ทั่วถึงหรอกเพราะมันคนเยอะ ก็ระมัดระวังแล้วกันนะอย่าไปจุดไฟในป่าในพื้นที่หรือจะเผาอะไรต่างๆก็ กรุณาคิดไว้ก่อนว่าจะทำยังไง